มาแล้ว
ไปพากเอาก็ได้ปะ
ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง ติ๊ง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  Subscribe นะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า Thank you so much for your support ไปกันจ้า ไปเริ่มต้นแห่งวันกันเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคน
Sorry ass DJ.
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย คือมันเป็นน้ำมัน เราก็จะเอาน้ำมันจากในนี้นะคะ เพราะเรามาเจียวกับกระเทียม เราก็ใช้ทุกอย่างให้มันเป็นประโยชน์ค่ะ ยุคโควิดนะคะ ยุคที่ทุกคนก็ต้องเอาตัวรอด ประหยัด ชีวิตจะต้อง <laughs> อย่าน้ำลายกระเด็น เราก็ต้องผัดเข้าไปเลยค่ะ ไม่รู้เขาชอบกินเราก็ผัดไป
หนูไม่กินอันเนี้ย ของเขาคนเดียว
ไม่รู้นะคะ ยกกระดกขึ้นมานี่ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ แม่ไม่ต้องบอกทุกเรื่องดูเลย คือมันเอาต้องจุ๊บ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 มาเนี่ย ชิ้นมันใหญ่นะคะเราก็มาหั่น
แม่เคยบอกห้ามหันบนนี้
ฉันบปรมาจารย์ไหนฉันไม่ได้มือหนักแบบแก มันเรื่องจริง มือแกมันหนักแบบ นี่นะคะเราต้องหั่นเรากลัวเขาเคี้ยวไม่ได้ เรารักเขามากเราก็ต้องทำให้เขาดีๆนะคะ ชีวิตนี้คือขาดเขาไม่ได้ขาดเขาไปก็ ไม่เหมือนขาดใจ เหมือนรูตูดขาดลมตด ถ้ามีรูตูดมันก็ต้องตดใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงคะ
ก็เอาลงไม่ได้อยู่ดีเดี๋ยวก็ไปพากอยู่ดี
หรือว่าทุกคนไม่เคยตดคะทุกคนมันก็ต้องตดเป็นเรื่องธรรมดาไหนก็เวอร์เวิง แหมอย่าเลยเดี๋ยวนี้ตัวเองก็ตดโอ้โหวันนั้นตดแล้วก็หลอกนะหนูไม่ได้ทำอะไรนะแม่
ไม่ใช
มีตด่ แล้วก็แบบว่าแบบหนีไปแล้วก็บอกว่าไม่หนูไม่ได้ทำอะไรนะแม่แม่หนูไม่ได้อะไรเลยนะใครทักมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
ไอเราก็แกล้งพูดไปว่าอ๋อถ้าเกิดมีเสียงก็เดี๋ยวใครทักมาอย่าพูดนะ
ไม่ใช่
อย่านี่นะ
วันนั้นน่ะแม่
แล้วก็ใส่ซอสผัดไทยไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกค่ะ แล้วก็เป็นผงพริกนะคะ ผงกระเทียม แล้วก็ ใบอะไรสักอย่าง <laughs> แล้วก็คนอร์นะคะ เติมน้ำเปล่ากันสักนิดหน่อยจ้า เพื่อให้มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ มีใบคะน้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบคะน้าที่เรา ล้างเอาไว้ คลุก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 เอาแบบไม่ต้องให้สุกมากนะคะ แบบจริงๆชอบกินคะน้าแบบ ไม่สุกเท่าไหร่ด้วยค่ะ เอาแค่เหมือนเอาไปผัดไฟเบาๆ แล้วก็จะได้กินแบบกรอบๆกรุบๆกรุบๆนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ อันนี้ผัดอันนี้ออกมาแล้วอร่อยมาก คราวนี้เลยชอบผักดองในโหลแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวคราวหน้าจะไปซื้อเก็บไว้อีกสัก 5-6 โหลนะคะ มันคือเวลาทำผัดกับข้าวนี่อร่อยมากๆเลยจ้า
มันยังแข็งปกปักเลยนะคะ แต่ชอบกินแบบดิบๆ อ่ะ ก็แสบ ร้อนปาก
เหมือนไม่มีคอนเทนต์
โอ้โห เดี๋ยวปากพอง
หยดซีอิ๊วขาวกันหน่อยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ผัดผักคะน้า ผักดองนะคะ ผักดองในน้ำมันจ้า มันอร่อยจริงๆเลย แล้วก็มาต่อกันด้วยหมักอกไก่นะคะ อันนี้ก็หมักด้วยไข่ ด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แป้งข้าวโพดค่ะ แล้วก็เติมเกลือลงไปหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นปลานะคะ เราจะเอามาชุบแป้งทอดกันอีกแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วคุณเขาติดใจจ้า ก็เลยได้ทอดอีกนะคะ คราวนี้เราก็ได้ไปได้ งาดำมาค่ะ แล้วก็จะเสริมงาดำเข้าไปด้วยนะคะ รอบนี้ก็ แบบมาคิดได้ทีหลังนะคะว่า อ๋อ เราผสมแป้งผสมไข่เอาไว้เลยดีกว่า แล้วก็ชุบเอาปลาชุบไปเลยทีเดียว แล้วก็ค่อยเอามาทอด มันน่าจะง่ายกว่า เพิ่งคิดได้นะคะ <laughs> เลยได้ทำเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำพริกนะคะ แล้วก็จะมี กระเทียม แครอทที่เราหั่นซอยๆไว้นะคะ เราก็จะมาผัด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 กันจ้า แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไก่ที่เราหมักเอาไว้นะคะ อันนี้ก็ใส่ไก่เข้าไปเลยค่ะ คมคามคมคาม ป้องเป้งป้องเป้ง เสร็จแล้วจ้า ออกมาแล้วนะคะ เราก็เติมแค่ ซีอิ๊วขาว แม็กกี้ลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ไวน์ด้วยนะคะ ต่อด้วยผัดอันนี้ต่อเลยนะจ๊ะ เราก็จะใส่น้ำพริกเผาจ้า แล้วก็ใส่น้ำพริกหมูที่มันออกรสชาติหวานๆนิดๆนะคะ ใส่ผสมเข้าไปด้วยจ้า และทีนี้เราก็จะไปจัดการผัดมักกะโรนีที่เราต้มเอาไว้กันแล้วนะคะ
คิดว่าจะเผ็ด
แล้วก็ผัดมักกะโรนี
กำลังจะชิมไม่มีเลย
ชิมกันสักหน่อยจ้า
กี่นาที อืม อืมมันออกแบบ เค็มๆไหมเนี่ย
ตามด้วยน้ำตาลนะจ๊ะ ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
มักกะโรนีเลยนะคะ เราก็ผัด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 ให้ผสมคลุกเคล้ากันให้ ทั่วๆ เสร็จแล้วนะคะ มักกะโรนี ผัดน้ำพริก ต้มยำ <laughs> แล้วก็มาต่อกันด้วยข้าวผัดนะคะ เราก็ใส่กระเทียมกับน้ำมันไปแล้วนะคะ
ให้เขากินผักเยอะ
ใส่
ใส่ซอสมะเขือเทศจ้า ผงกระเทียมนะคะ แล้วก็ ผงพริก ผงเลมอนแล้วก็พริกไทยดำนะคะ ใส่หัวหอมเลยค่ะ หั่นผักดองเพื่อใส่ท็อปปิ้งบนกล่องข้าวผัดค่ะ
ต่อด้วยซอสเลยนะคะ ใส่น้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็พริกกระเทียมรากผักชีค่ะ แต่ไม่มีรากผักชีนะคะ เราก็จะใช้ก้านผักชีแทนจ้า แล้วก็ตำเลยนะคะ ตามน้ำจิ้ม3รสเลยค่ะ แล้วก็คั่วของที่ตำเอาไว้นะคะ แล้วก็เราก็ใส่ซอสค่ะ แล้วก็ใส่ซอสเสร็จ เราก็มาใส่น้ำมะขาม แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็ปรุงด้วยซอสปรุงรสค่ะ จะฝาไหนก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เอาแบบรสชาติที่เราต้องการนะคะ พอเราได้รสชาติที่เราต้องการแล้ว เราก็ใส่มะกรูดจ้า มะกรูดโรยไปแล้วก็พริกหวานนะคะ มีหอมขาวด้วยจ้า เพิ่มสีสันนะคะ
เสร็จสรรพเรียบร้อยจบงานล้างชามได้จ้า ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง จูบูจูบู
เย้เย้เย้